สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชน และในสภาวะปัจจุบัน พร้อมแล้วเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในเรื่องแรกที่เราจะทำความเข้าใจกันก็คือในเรื่องของความหมายของการสร้างเสริมสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึง กระบวนการสร้างเสริมสนับสนุนด้านสุขภาพ โดยให้บุคคลมีการปฏิบัติและพัฒนาสุขภาพ การจัดการสิ่งแวดล้อม และปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีทั้งทางร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญา สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข ในส่วนนี้คือในเรื่องของความหมายของการสร้างเสริมสุขภาพ ในสภาวะปัจจุบันนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นด้านสุขภาพของเรามีมากมายหลายอย่างด้วยกัน นะครับ โดยเฉพาะที่เห็นเด่นชัดก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะ โรคอ้วน โรคอ้วนเป็นสาเหตุของอีกหลายๆโรคที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือด ซึ่งเราจะทำอย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงจากโรคต่างๆเหล่านั้น เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปนะครับ ในหัวข้อถัดไปที่เราจะพูดกันก็คือในเรื่องของแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพในสภาวะปัจจุบัน หลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าเราจะทำอย่างไรให้เรามีสุขภาพที่ดีในสภาวะปัจจุบันนะครับ นักเรียนครับมันมีหลักการง่ายๆครับ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้และปฏิบัติได้ในชีวิตจริงครับ ก็คือ หนึ่ง การดูแลความสะอาดของร่างกายและของใช้ให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ การทำความสะอาดเครื่องใช้ส่วนตัว สอง รับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ ครบห้าหมู่ตรงเวลา สาม การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ครั้งละ สามสิบ นาทีอย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์ สี่ การพักผ่อนให้เพียงพอ หรือเราอาจจะใช้หลักการปฏิบัติตามแนวทางของสุขบัญญัติแห่งชาติก็ได้ครับนักเรียนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถมีสุขภาพที่ดีในสภาวะปัจจุบันได้นะครับ นักเรียนสามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของนักเรียน เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีได้ สำหรับหัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชน เราจะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แนวทางที่หนึ่งนะครับก็คือการสร้างเสริมสุขภาพกาย เพื่อให้มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยการออกกำลังกาย ครับ แนวทางที่สองก็คือสร้างเสริมสุขภาพจิต เพื่อให้มีจิตใจที่ดี โดยการมองโลกในแง่ดี มองโลกในทางบวกนะครับ แนวทางที่สามก็คือการสร้างสรรค์สังคม ร่วมกันสร้างให้เกิดสิ่งที่เหมาะสมทั้งทางร่างกายและจิตใจ แนวทางที่สี่ก็คือสร้างเสริมสุขภาพทางปัญญานะครับ ให้ลดละเลิก พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ และยึดมั่นในหลักศาสนา นี่คือทั้งสี่แนวทางครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งสี่แนวทางนี้นะครับ ก็ต้องได้รับความร่วมมือทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนนะครับ การสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนจึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ถ้ามีหน่วยงานใดหน่วยงานเดียว ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพ ในสภาวะปัจจุบัน แนวทางการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนนะครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถนำแนวทางทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน เพื่อให้ตนเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เพื่อให้ประชาชนหรือบุคคลในชุมชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ